แหล่งข่าวผู้นำระดับสูงของกองกำลัง เค เอ เปิดเผยว่าในรัฐคยาประเทศเมียนมายังคงมีการสู้รบระหว่างกองกำลังติดอาวุธ เค เอ เค เอ็น ดี เอฟ พี ดี เอฟ และ เค เอ็น พี แอล เอฟ กับทหารเมียนมาในพื้นที่ตัวเมืองลอยก่อ เมืองโมเบีย และเมืองแพโคง โดยทหารของกองกำลังผสมกะเหรี่ยงคยาสามารถยึดฐานที่มั่นของทหารเมียนมาได้ทั้งหมด สิบเจ็ด ฐานที่มั่น มีทหารเมียนมาเสียชีวิตเกือบร้อยนาย และถูกจับเป็นเชลย สามสิบสอง นายค่ะ ส่วนสถานการณ์ในรัฐคยาตรงข้ามกับบ้านในสอยตำบลปางหมูอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนเมื่อวันที่ สิบห้าถึงสิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมาทหารเมียนมาได้โจมตีค่ายผู้หนีภัยดอนนกกุอีกครั้งส่งผลให้ผู้หนีภัยในค่ายนี้เดินทางกลับเข้ามาที่ประเทศไทยจากก่อนหน้านี้พากันอพยพไปก่อนแล้วนะคะแล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้านใหม่ในสอยอีกครั้ง โดยรายงานของศูนย์สั่งการชายแดนไทยกับประเทศเพื่อนบ้านด้านเมียนมาจังหวัดแม่ฮ่องสอนระบุว่ามีผู้หนีภัยจากเมียนมาเพื่อเข้ามาพักพิงยังพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราวบ้านใหม่ในสอยตำบลปางหมูอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนจำนวน ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด คนส่วนพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราวอีกสี่แห่งในอำเภอแม่สะเรียงและอำเภอขุนยวมยังมีผู้หนีภัยเท่าเดิมค่ะรวมถึงห้าพื้นที่ปลอดภัยมีจำนวนผู้ลี้ภัยรวม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ คน ส่วนพื้นที่ตรงข้ามจังหวัดตากข้าราชการเมียนมาในหลายพื้นที่ของรัฐกะเหรี่ยงหวาดผวาไม่กล้าไปทำงานค่ะโดยเฉพาะพื้นที่ถิ่นทุรกันดารหลังจากกองกำลังสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือ เค เอ็น ยู ประกาศห้ามไม่ให้ข้าราชการในสังกัดสภาบริหารทหารของพลเอกมินอองไลผู้นำรัฐบาลทหารเมียนมาออกไปทำงานตามสถานที่ราชการต่างๆหากมีการฝ่าฝืนจะไม่รับผิดชอบเรื่องความปลอดภัย มีรายงานว่าทหารสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงได้ใช้ปฏิบัติการทางทหารระเบิดสะพานชาวนักขัวที่อำเภอจ้ายเมียวจังหวัดมะละแมงรัฐมอญประเทศเมียนมาอยู่ห่างจากเมืองละแมง สามสิบห้า กิโลเมตรค่ะ